คำเบรีเป็นอย่างสูงเลยค่ะขอขอบพระคุณนะคะ ทีนี้มาต่อเราจะมาต่อกันค่ะที่ด้านบนเวทีตรงนี้นะคะเดี๋ยวในวันนี้ลีโอครับผม
ครับผม
เราจะมีเกมมาเล่นกับแฟนคลับของเราด้วย
อ่า
พร้อมเล่นเกมไหมปกติเป็นคนชอบเล่นเกมไหมครับ
ชอบเล่นเกมครับเป็นคนชอบเล่นเกมอยู่แล้ว
ตี ระหว่างชอบเล่นเกมกับชอบเล่นกับหัวใจชอบอะไรกว่ากันครับ
โอ้โห เกมดีกว่าดูปลอดภัยสุดละ
แม่หัวเราะใหญ่เลย <laughs> เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเล่นเกมกันโอเคนะคะพร้อมไหมครับลีโออย่างแรกก่อนเลยนะคะเราจะมาตามล่าหาผู้โชคดีครับจำนวนห้าคน
เล่นเกมดีกว่ามา พร้อมครับ เฮ้ย
ซึ่งก่อนอื่นลีโอครับเราจะเอามือล้วงไปด้านในรบกวนโคเลโคเลก่อนเพื่อความยุติธรรมโคเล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 ได้เลยครับ
ลงเลยนะ
ไปเอ๊ะลีโอผิดครับผม
อ๋อแหม
คนเลยคนอ่ะคนคนคนโคเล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 ขอห้าคนจ้ะอ่ะมาแล้วจ้ะและก็คนแรกประกาศรายชื่อแล้วมาด้านเลยด้านบนเวทีอ่ะคนแรกคนแรกคุณแม่สำรองคุณแม่สำรองอ้าวคุณแม่สำรองหรือว่านางรองคนไหนจะแม่คนไหนจะแม่เอาเดินมาเลยเอาขึ้นเวทีเอาคนต่อไปเป็นคนที่สองอ่ะคนที่สองเขามีชื่อว่าคุณแม่สุนทรีคุณแม่สุนทรีอามาจ้า เย่แม่มาคนที่สองนะคนที่สองไปกันต่อ
เอาเลยนะไป
ไป กันต่อลีโอต่อเลยคุณแม่ชื่อว่าแม่ชื่ออะไรแม่
ไป กันต่อ คุณแม่ชื่อ
ชื่อ
แม่คุณแม่ชื่อดวง
แม่ดวงแม่ดวง
ดวงคุณแม่อยู่ไหนคุณแม่อยู่นี่ขึ้นมาเลยครับ
แม่ดวง แม่ดวง แม่ดวงแม่ดวง
อ้าวหรือว่าเรามีหลายดวงใช่ไหม
แม่ดวงแม่ดวง
ดวงไหนครับ
มีหลายดวงเหรอคะ แม่ดวงอยู่ไหนแม่ดวงอยู่ไหนแม่ดวงมาเลยวางมาลัยก่อนแล้วก็เดินมาขึ้นบนเวที และแม่ดวงคือคนที่ สามอ่าโอเคโอเคขอบคุณลีโอมากครับคุณลีโอมากครับผม
สาม
ยกแล้วนะและคนต่อไปอ่ะและคนต่อไป
คนที่สี่
และคนต่อไป
คือแม่แต๋ว
แม่แต๋ว
แต๋วคนไหนครับ
แม่ แต๋วแม่แต๋วยกมือ put your hands up แม่แต๋วลุกเลยแม่แต๋วลุกเลยแม่แต๋ววิ่งเลยวิ่งมาให้ทัน
อ่าเจอแล้ว
ให้เวลาแม่แต๋วสามวินาทีในการวิ่งนะคะแม่แต๋ว
สามครบแล้วฮะ
สองเฮ้
ครบแล้ว
เฮ้ คนสุดท้ายลีโอเดี๋ยวเดี๋ยวครับคนครับคนคนแบบคนเลยคนเลยคนสุดท้ายคนสุดท้ายคนไหนอยากเล่นเกมยกมือหน่อยเร็วยกมือหน่อยเร็วเอาแล้วหาชื่อแม่เขาให้เจอนะ ลีโอ หาชื่อแม่เจอ มา และคนสุดท้ายและคนสุดท้ายและคนสุดท้ายมีชื่อว่าแม่
สุดท้าย ชื่อแม่กึง
แม่อะไรนะลูก
แม่กึง
แม่กึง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 
อ่า ใช่ไหม
แม่กึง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 คนนี้เขามาตั้งแต่เช้าแล้วเขามาตีห้าใช่อักเปล่าหมายถึงตื่นตั้งแต่ตีห้าแต่ว่ามาถึงตอนสิบโมงเช้า
อ่า สี่ห้าอ่า
เอาเป็นตัวเป็นตัวแทนโอเค
มาแทนอ่า
เดี๋ยวก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครบครับผมทีนี้ครับเดี๋ยวให้เรือประจำจุดฝั่งนู้นได้เลยครับผม
ครับผม
โอเคแม่แม่จ๋าถ้าแม่อยู่ด้านหลังเนี่ยแสงสปอตไลท์เราจะไม่สวย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนกดไลค์รูปเราแม่ขยับด้านหน้าเลยแม่ แม่จ๋าขยับหน้าเลยด้านหน้าเลยแม่ด้านหน้าเลยโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะคะหนูจะส่งไมค์คุณแม่ก่อนคนแรกคุณแม่คนสวยจ๋าแม่กึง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 รับไมค์ แม่หรือว่าหรือว่าแม่กึงถ้าแม่ถ้าแม่กึงไม่รับไมค์อ่ะเราจะเป็นระบบแบบนี้แล้วนะ แม่กึงแม่กึงรับไมค์ก่อนนะแม่โอเคแม่กึงฟังนะเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาแนะนำตัวกับลูกชายเราก่อนแม่ เดี๋ยวเราจะขยับขึ้นมาด้านหน้าถ้าแม่ยืนด้านหลังลูกชายจะมองไม่เห็นเรา เดี๋ยวหนูจะอยู่ด้านหลังแม่แล้วแม่ไม่ต้องหันมองหนูแม่มองหน้าลูกชายเราอย่างเดียว แม่มองหน้าลูกชาย แนะนำตัวนะแม่นะแม่มองหน้าลูกชายแม่มองหน้าลูกชาย หนูเป็นลูกสาวนะแม่หนูเป็นลูกสาวแม่นะ แม่ชื่อแม่อะไรจ๊ะ
ชื่อแม่กึ่งค่ะ
มาจากจังหวัดอะไรจ๊ะ โอเค แม่เขินเลยนะแม่กึงชลบุรีอาส่งไปต่อแม่จ๋าส่งไปต่อส่งไปต่อ คุณแม่เดี๋ยวก่อนแม่ขยับด้านหน้าก่อนขยับด้านหน้าอ่าจะได้เห็นลูกเราแบบชัดๆมองหน้าลูกเรานะแม่นะ แม่ชื่อแม่อะไรคะ
แม่ม่วงหาดใหญ่แต่มาแทนแม่ดวงร้อยเอ็ดค่ะ
โอเค
อ่าส่งเพื่อนมาสวัสดีครับ
แม่ม่วงหัดใหญ่แม่ม่วงอ่ะคนต่อไปจ้า อ่ะคุณแม่ขยับด้านหน้าขยับด้านหน้าอ่ะมองหน้าลูกเราเน่ สวยทะลุแมสเลยนะคนเนี้ย ชื่อแม่อะไรจ๊ะ
แม่แต๋วค่ะ
แม่แต่ว่าจากจังหวัดอะไรจ๊ะ
เอาแม่
คนโคราชแต่ไปอยู่ชลบุรีค่ะ
แล้วปัจจุบันอยู่ที่ไหนจ๊ะ
อ่า
อยู่ชลบุรีเพิ่งมาเมื่อคืนนี้ค่ะ
ชลบุรี
อ่ามาถึงกี่โมงแม่ถึงกี่โมง
สิบเอ็ดโมงค่ะ
สิบเอ็ด
อ่าถ้าใส่ชุดชั้นในต้องแบรนด์อะไรแม่ ชุดชั้นใน อ่า
อ่า
ตอบได้ทุกคำตอบครับอ่ะต่อไปครับแม่ส่งไปต่อครับ อ่ะแม่ขยับด้านหน้านิดนึงขยับด้านหน้านิดนึงโอเค
แม่ชื่อสำรวย
แม่ยังไม่ถามเลยอ่ะแม่โอ้โห วัยรุ่นใจร้อนวัยรุ่นใจร้อน แม่จ๋า ขออีกครั้งนะแม่นะแม่ชื่อแม่อะไรจ๊ะ
ชื่อแม่สำรองทองศรีจ้ะ
แม่
ชื่อเล่นเหรอแม่ชื่อเล่นอะไรจ๊ะ
ชื่อหมี
จังหวัดอะไรจ๊ะ
จากบุรีรัมย์จ้ะ
อ่าบุรีรัมย์คนบุรีรัมย์
โอ้ยบุรีรัมย์นี่เองแม่หมีเคยเจอลูกชายเรามาก่อนหน้านี้มาแรกเลยเหรอแม่ตื่นเต้นไหมจ๊ะแม่
ตื่นเต้นจ้ะ
โอ้โห
เจอตั้งแต่สมัยสมัยที่หนึ่ง
โอ้ย
อุ้ย
ฮะ
ทุกวันที่ตาม
ทุกวันเลยขอบคุณ
แม่ ตั้งแต่สมัยหนึ่งเลยใช่ไหม
อ่า
ปีพศอะไรคะแม่
โอ้ยพศ
อย่าว่าแต่อย่าว่าแต่แม่เลยผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ผมก็จำไม่ได้ อุ้ยมีคนจำได้
เฮ้ย
นี่มีคนจำได้ สาวสวยของเราปีอะไรจ๊ะ
หกห้า หกหกเหรอ
เอ๊ ใช่ไหมลีโอ
หืม
เดี๋ยวบอกผมไม่ได้จำเหมือนกัน
ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
อ่ะต่อไปค่ะแม่ส่งไมค์ต่อเลย
โอเคครับคุณแม่
แม่แม่ชื่ออะไรจ๊ะ
คุณแม่
แม่แม่น่ารักมากเลยนะแม่จ๋าหันมองหน้าลูกชายเรา
แม่ชื่ออะไรครับ
สุนทรีค่ะ
แม่สุนทรีอ่า
สุนทรี
แม่หวาน
แม่หวานใช่ไหมจ๊ะอุ้ยแม่หวานมาจากจังหวัดอะไรจ๊ะแม่
จังหวัดบุรีรัมย์
โอ้ยคนบุรีรัมย์
โอ้บุรีรัมย์เป็นสาวบุรีรัมย์ด้วยแหละแม่ขา เคยเจอน้องมาก่อนหน้านี้ไหม
ไม่เคย
หนูคือลีโอพี่จะบอกว่าแม่หวานเนี่ยเขาเป็นคนที่ยกมือแล้วบอกอยากขึ้นเล่นเกมกับเราตั้งแต่ตอนที่พี่ถามตอนเที่ยงเลย
จริงว่า
ใช่สานฝันความเป็นจริงความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่ อะมอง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 หน้าน้องแม่มองหน้าน้อง
ตื่นเต้นสนุกยังไม่ได้เล่นเกมเลย
ยังไม่ทันเล่นเลยนะเนี่ย สนุกรอแล้ว แต่ยังไงยังไงวันนี้สนุกแน่ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะแม่สนุกตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลย
ใช่โอเคครับ
โอเคอ่ะแนะนำตัวเรียบร้อยทุกท่านแล้วอ่ะค่ะแม่ส่งไปค่ะมาทีนี้แม่แม่จ๋าขยับด้านหน้าให้หนูหน่อยหนูขออนุญาตลงไปด้านล่างได้ไหมไม่งั้นมองไม่เห็นจริงๆอ่ะขออนุญาตลงไปด้านล่างนะคะคือเกมเนี้ยหนูต้องหนูต้องช่วยในการดูด้วยทีนี้ กติกาเกมนี้มีอยู่ว่าแม่ขยับด้านหน้านิดนึงขยับด้านหน้านิดนึงโอเค เดี๋ยวขยับได้นะครับจะได้แสงสวยๆครับผมเวลาถ่ายรูปมันจะได้แสงสวยโอเคค่ะ หนูจะมาวัดว่า แม่แม่เนี่ยรู้ใจลูกชายของเรามากแค่ไหนอืมซึ่ง ดูในมือยุ้ยนะคะ ในนี้เราจะมีคำถาม และมีคำตอบซึ่งน้องยุ้ยขอเคลียร์ก่อนว่าคำถามที่เราให้อันเนี้ยเราส่งให้น้องลีโอก่อนหน้านี้และน้องก็ตอบกลับมาเพราะฉะนั้นเราจะมีหลักฐานคำตอบที่ถูกต้องอยู่ในกระดาษใบนี้กติกาของเราค่ะแม่เดี๋ยวหนูจะถามคำถามและมีคำตอบให้แม่เลือกสองคำตอบ แม่คิดว่าสิ่งไหนที่ลูกค้าลูกชายของเราเลือก ให้แม่ เลือกคำตอบนั้น สมมุติว่า แม่จะเลือกคำตอบที่หนึ่งแม่ชูเลขหนึ่ง แต่ถ้าแม่จะเลือกคำตอบที่สองให้แม่ชูเลข สองแค่นี้เลยและคำตอบไหนถูกคนนั้นได้เข้ารอบแต่ยกตัวอย่างสมมุตินะคะว่าห้าคนนี้มีหนึ่งคนที่ไม่เหมือนคนอื่นและเกิดคำตอบนั้นโป๊ะถูกขึ้นมาเป็นผู้ชนะเลิศเลย
อ่า
โอเคนะอ่า ลีโอพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ด้านบนเวทีพร้อมไหมจ๊ะ ด้านล่างพร้อมไหมจ๊ะ พร้อมนะจ๊ะ เราจะมาเริ่มเลยนะแม่นะแม่จ๋าเราจะเอามือค่ะประสานไว้ด้านหน้า อ่า แม่หันหน้าตรงๆแม่หันหน้าตรงๆได้ไหมนะอ่าใช่ feel เหมือนนางงามเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราได้เอามงกุฎให้น้องมอบดีกว่าอ่ะมาพร้อมนะแม่นะคำถามข้อแรกมีอยู่แว่
ว่า
ว้าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จ๋า เสื้อสีบานเย็นอย่าโกงเขานะ คนนี้เขารู้จริงนะแม่เขารู้ใจลูกชายเขาสุดๆเลยนะแม่ อ่าตอนนี้เรามีการไลฟ์สดด้วยแม่จ๋าเห็นทั่วไม่ใช่ไม่ได้แม่เห็นทั่วโลกเลยตอนนี้แม่ทั่วโลกเลย มาแล้วแม่คำถามเตรียมตัวนะแม่นะตั้งสติให้ดีนะคำถามข้อแรกของเราถามว่าน้องลีโอชอบสีอะไร เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูด เดี๋ยวหนูยังไม่บอกช้อยเลย ด้านล่าง บอกกฎก่อนนะด้านล่างห้ามใบ ห้ามตอบห้ามชูเลขใดๆทั้งสิ้นนั่งหัวเราะได้อย่างเดียว ครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ยังยังไม่ทันบอกเลยนี่แม่ชูสี น้องเลียวชอบสีอะไรระหว่าง เลขหนึ่งสีฟ้า เลขสองสีแดงเดี๋ยวแม่เอามือลงก่อนอย่าแม่สัญญาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บไว้ก่อนมือประสานก่อนเป็นนางงามก่อนเราต้องกุลสตรีไทยก่อนค่ะแม่โอเคนะแม่นะ ลูกชายเราชอบสีอะไร ถ้าเกิดชูหนึ่งแบบนี้คือสีฟ้าชูสองแบบนี้คือสีแดงพี่ให้สัญญานะแม่นะถ้าพร้อมแล้วนะแม่นะ ซาบีน่าหนึ่งสอง สาม ค้างไว้แม่ค้างไว้โอ้โห เขาพร้อมเพรียงกัน
สู้สู้
อ๋ออันนี้ไม่ใช่คำตอบใช่ไหมครับลีโอ
เอาสู้สู้
ไอ้ซูซูใช่ไหมครับแม่ชูค้างไว้อะชูค้างไว้ก่อนแม่ชูค้างไว้
สู้ๆครับ
และ คำตอบลีโอจะเฉลยพี่เฉลยครับ
เดี๋ยวผมเฉลยก็ได้ครับ
ได้เลยครับผมท่านหนึ่งคือสีฟ้า
อ่า
สองคือสีแดงถ้าเป็นแดงเนี่ยเข้ายกแก๊งเลย
อ่า
โอเคนะ
ถ้าแพ้ตกรอบไปเลย
ใช่แต่ก่อนอื่นลีโอต้องตอบตอบตรงตามกับอันนี้พี่ <laughs> ไม่ไม่งั้นอ่ะพี่ยุ้ยตกรอบคนแรกเลย โอเคนะครับ
ครับผม
อ่ะถ้าพร้อมแล้วลีโอครับลีโอชอบสีอะไรครับ
คุณแม่ลองมองไปที่พื้นครับ
ว้าว
คำตอบครับผม
เลขสองสีแด
เลขสองครับ
งเย้ เข้ารอบทุกคนจ้า ไปต่อวันนี้หนูมีประมาณร้อยข้อค่ะแม่ไม่ต้อง
โอ้โห สองทุ่มกลับบ้าน
ยังไม่จบแม่ยังไม่จบแม่คิดว่าชนะทั้งห้าคนเลยไปต่อได้ไหมนะต่อมา ลูกชายของเราค่ะแม่น้องลีโอชอบทานอะไร ระหว่าง หนึ่ง ปิ้งย่าง สองชาบู อย่าเพิ่งชูนะแม่ด้านล่างห้ามบอก แม่ห้ามชู ห้ามชูห้ามบอกโอเคนะห้ามแอบถามนะคะลีโอห้ามแอบกระซิบบอกนะคะห้ามแอบกระซิบบอก ทวนนะแม่นะหนึ่ง หนึ่งปิ้งย่างสองชาบู พร้อมแล้วแม่นะพร้อมแล้วหนึ่งสองสามชูค่ะแม่ชูมือค้างไว้ ค้างค้างค้างเอาแล้วค้างแม่ค้างไว้ก่อน แต่แยกมาหนึ่ง ฟังหนูนะ อันเนี้ย จะมีสองแบบ หนึ่งเดี๋ยวแม่ ปิ้งย่างหรือชาบูหนึ่งปิ้งย่างสองชาบู ห้ามเปลี่ยน คาไว้เลยแม่ชูไว้แม่ชูไว้ก่อนคาไว้ก่อนฟังนะเอาละ ถ้าเกิดหนึ่งถูก แม่จะมงลงเลยนะ ชนะหนึ่งเดียว แต่ถ้าผิดแม่จะตกรอบคนเดียวนะแม่แต่ตกรอบอย่าเพิ่งลงเวทียืนรอก่อนเพื่อเดี๋ยวถ่ายรูปรวมด้วยโอเคนะแม่นะอ่ะชูไว้ค่ะชูไว้ เอาละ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  เอาละ เอาละลีโอเอาลีโอครับ ลีโอปิ้งย่างสอง ชาบู ปิ้งย่างหรือชาบู
ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้นะแม่ ผมชอบชาบูครับ
สองถูกต้องค่ะ เดี๋ยวคุณแม่แม่ยืนรอก่อนแม่ยืนรอด้านหลังก่อนนะ ตกรอบหนึ่งไม่เป็นไรนะแม่นะยืนรอก่อนยืนรอก่อนโอเค อ่ะสี่คนที่เข้ารอบไปต่อแม่จ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ยืนด้านหลังให้เลยเลยนะโอเคขอบคุณค่ะ ข้อต่อไปคุณแม่ตอนนี้เหมือนเริ่มเล่นเกมเริ่มถอยเรื่อยๆคุณแม่ขยับด้านหน้าหน่อยนะจ๊ะแสงก็ได้สวยๆนะโอเค ข้อต่อไปเมื่อกี้นะเราเป็นสไตล์อาหารแล้วใช่ไหมคะต่อไปค่ะเครื่องดื่มกันบ้าง โอเคนะเครื่องดื่มกันแม่นะ คำถามคือ น้องลีโอชอบทานน้ำอะไร ระหว่าง กาแฟ หรือเกอร์เกอร์ กาแฟหรือเกอเกอ
ชอบโกโก้มากเลย
หนึ่ง ทานกาแฟ สอง ทานโกโก้ หนึ่งกาแฟ สองโกโก้ มองตาลูกชายเราแล้วลองหาคำตอบดูค่ะคุณแม่ชอบทานอะไรพร้อมได้ไหมนะพร้อมแล้วหนึ่งสองสามชู ค้างเลย
เฮ้ย
เว้ยเฮ้ยเขาพร้อมเพรียงกันเวอร์เลยอ่ะ สู้ๆอีกแล้วอ่ะ
สู้อีกแล้ว
จ๋า สัญลักษณ์ประจำตัวใช่ไหมคะคุณแม่ เอาละครับลีโอครับ
ครับผม
หนึ่งกาแฟครับสองโกโก้
ครับ
ถ้าตอบถ้าตอบโกโก้ต้องต้องต้องแบบนี้ด้วยนะ
โอ้โห ผมตอบกาแฟได้ไหม
<laughs> ชอบทานอะไรครับลีโอ
ชอบ โกโก้
อ่า เข้ารอบสี่คนจ้า
มากเก่งมาก
เก่งมากเก่งมากรู้ใจนี่ยังไม่มีอะไรโค้นได้เลยนะสี่คนนะไปต่อนะทีเนี้ยทานแล้วดื่มแล้วต่อไปพาน้องไปเที่ยวกันดีกว่าคุณแม่
อ่า
พาเลียวไปเที่ยวดีกว่า ถ้าถามว่าถ้าให้น้องเลือกไปเที่ยวได้ น้องลีโอจะไปเที่ยวที่ไหนคุณแม่ หนึ่ง ไปทะเล สอง ไปภูเขา นี่ <laughs> ฉันเป็นทะเล ไม่ใช่เขาอันนี้ดูร้องเพลงเฉยๆคุณแม่ร้องเพลงเฉยๆไม่มีการใบนะคะ โอเคได้ไหมนะหนึ่งทะเล สองภูเขาถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามชู ค้างเลยแม่อ้าวเอาแล้วเอาแล้วค้างไว้ได้ไหม หนึ่งทะเล สองภูเขา
ภูเขา
คิดว่า ลูกเราเนี่ยจะไปอาบแดดหรือจะไปปีนป่ายดีคำตอบนี้ให้เลียวตอบดีกว่า
ตอบเป็น เฮ้ย มีแบ่งเป็นพรรคเป็นพวกแล้วนะ
ใช่แล้วลีโอครับ
จะหนึ่งหรือสองดีนะ
ได้แต่ตอนนี้เราลุ้นคู่จับมือแล้ว ลุ้นคู่จับมือแล้ว
อ่า ลุ้นขึ้นจับมือ
ใช่ครับผม
หนึ่งทะเลสองภูเขาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ภูเขาครับ
เย้ เลขสองเข้ารอบจ้า เอาแล้วเอาแล้วไปกันต่ออ่ะไปกันต่อทีนี้แม่จ๋าหันหน้าหากัน หันหน้าหากันหันหน้ากันหันหน้าหากันแม่หันหน้าหากันจับมือจับมือแม่จับมือ
หากันแม่หากันก่อน หากันก่อน
แม่ประสานมือประสานมือจับมืออ่า จับมือจับมือโอ้ย feeling มักจะลุ้นเลยลุ้นเลยใครใครจะเป็นมงทวีกิจในเวทีนี้นะคะ
อ่าเหมือนลิเก
คำถามต่อไปค่ะแม่ ทีนี้นะเราพาลูกเรานะ ไปเที่ยวภูเขามาแล้วต่อไปค่ะแม่เราจะมาเดาใจต่อคำถามต่อมาคือคิดว่า ลูกชายของเรา ชอบอะไรแม่ระหว่าง ตั้งแคมป์หรือ ดำน้ำ อ่า ตั้งแคมป์หรือ แหวกว่ายเลยค่ะแม่
แหวกว่าย
ดูดูกำลัง ไว้ แค่อย่างนั้นได้เลย
แหวก
อ่าคิดว่าลูกชายเราแม่จะไปตั้งแคมป์เปิดมาโหเจอวิวสวยหรือจะเป็นแบบบุ๋ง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 ว้าอย่างนี้แม่อย่างนี้ได้ยัง ทวนนะแม่นะ เลขหนึ่งคือตั้งแคมป์เลขสองคือดำน้ำแม่จ๋าหันหน้าเข้าหากันค่ะหลับตาค่ะแม่ หลับตาเดี๋ยวเราจะชูมือขึ้นสูงๆในคำตอบของเราครั้งนี้ด้วยกันนะแม่นะ พร้อมนะแม่นะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามชูมือค่ะ
อืม
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย เป็นแบบนี้
อ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวทีเนี้ยทีเนี้ย มีสองเหตุการณ์แล้วหนึ่งถูกคู่สองผิดคู่
<laughs>
แม่ชูค้างไว้ก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกัน ถามเดียวดีกว่าครับถ้าให้เลือกระหว่างตั้งแคมป์กับดำน้ำเอาใจเราเลยนะ
ครับ
ใจเราชอบอะไรมากกว่ากัน
ใจผมชอบ ภูเขา
อ่ะฮะ
มันก็ต้องตั้งแคมป์
ดำน้ำแน่เลยแท้
แม่
ตั้งแคมป์ค่ะ
ตั้งแคมป์ครับผม
แต่ว่าผิดคู่ไม่เป็นไรไปต่อข้อต่อไป
ไปต่อ
ข้อต่อไปอ่ะแม่จับมือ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 
จับมือ
จับมือ ต่อมานะคะต่อมา เราแม่นะถ้าให้เลือก ระหว่างลีโอจะชอบอ่านหนังสือหรือชอบดูหนัง อ่านหนังสือชูหนึ่งดูหนังชูสองหลับตาค่ะแม่ด้านล่างห้ามบอกคำตอบค่ะหนึ่งสองสามชูเลยแม่ชูมือมา อ่า อุ้ยเข้าใจตรงกันอีกแล้วลีโอครับ เฉลยได้เลยครับ
ผมชอบ ดูหนังครับ
อ่า เอาแบบนี้ดูแล้วนะต่อให้เรามีเป็นร้อยข้อแม่ก็ต้องตอบเหมือนกันเพราะถือว่าเขาสองคนน่ะเขารู้ใจเรามากๆเราจะใช้วิธีการที่ยุติธรรมที่สุดซึ่งเราใช้ในระบบสากล
อ่า
เป็นระบบการตัดสินในระดับโลก
อ่าระดับโลกเลย
แม่กำมือขึ้นมาค่ะเป่ายิงฉุบค่ะแม่
เฮ้ยโอ้โห
แม่แม่จ๋ากำมือขึ้นมาค่ะแม่ขยับมาด้านหน้าหน่อยได้ไหมคะแม่ขยับมาด้านหน้าขยับมาด้านหน้าโอเค แม่ชูมือขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมีคณะกรรมการในการตัดสินนะคะซึ่งคณะกรรมการท่านนี้ทรงคุณวุฒินะคะนั่นคือลีโอนั่นเอง โอเคนะคะแม่จ๋าชูมือกำไว้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้นี่นะให้หนึ่งสัญญากันนะ แม่มองหน้ากันมองหน้ากัน ใครชนะฟังนะคะใครชนะจะเป็นผู้ winner คือชนะเลิศทันที พร้อมแล้วไหมนะยันยิงยันยาวปากกระเป๋ายี่เดี๋ยวแม่ยืนก่อน ยิงก่อนยิ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
งเอาไปไปไปตั้งไว้ตั้งตั้งตั้ง
ยังยัง ใจเย็นก่อน
ยันยิงยันยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ใครชนะครับลีโอ ผู้ชนะคือ
คุณแม
เย้
่
อ่ะให้เลีโอมอบเลยครับ
ครับ
เย้ ว้าว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้น้องมอบให้แม่แม่นะ
ครับ
แม่แม่แม่เดี๋ยวแม่ยืนรอแม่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 มากันตรงนี้ชึบอ่ะเดี๋ยวเรายืนรอแม่เรายืนรอแป๊บนึงด้านนี้ด้านนี้แม่จ๋าโอเคเดี๋ยวเราเราถ่ายรูปรวมโอเค โอ้โห ยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมนะมีถ่ายรูปรวมด้วยนะจ๊ะแม่แม่จ๋าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขยับรอรับของรางวัลนะคะ นี่ขออนุญาตเดินนิดหนึ่งโอเคค่ะอามารับทีละคนเลยนะคะ ว้าวเก่งมากรู้ใจลูกชายเราที่สุดเลยเดี๋ยววันนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะคะอย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะร้องแบบจัดเต็มให้เลย โอเคไหมใครอยากฟังน้องร้องเพลงต่อขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว คนไหนพร้อมเต้นใครพร้อมเต้นขอเสียงหน่อยเร็ว อ่าสายเต้นรอเลยนะจ๊ะ โอเคอ่ะคุณแม่เชิญค่ะ คุณแม่เดี๋ยวถ่ายรูปรวมนะ ถ่ายรูปรวมด้วย ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปรวมกัน คุณแม่ที่เป็น winner อยู่ตรงกลางเลย winner winner วันนี้นะคะยินดีด้วย อ่ะแม่จ๋าเดี๋ยวเรามองกล้องยืนชิดๆนะแม่นะไหล่ซ้อนไหล่จะได้สวยงามยิ้มสวยๆเลยนะคะคุณแม่ โอเค พร้อมนะแม่นะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ นี่นี่ฝั่งนี้อ่านี่ซาบีน่าโอ้ยไหนโลโก้ซาบีน่าอ่าแม่เดี๋ยวแม่ชูมาด้านหน้าโอเคโลโก้แม่โลโก้โอเคโอเคเดี๋ยวแม่ชูมาด้านหน้านะเดี๋ยวหนูพูดว่าซาบีน่าปุ๊บแม่ชูเลยนะหนึ่งสองสามเอ้าซาบีน่าเย่ มองกล้องค่ะแม่มองกล้องซาบีน่าเย่ ขอเสียงปรบมือกับผู้โชคดีด้วยนะคะทั้งห้าท่านค่ะ เก่งมากคุณแม่ เก่งมากสรุปน้องชอบไปตั้งแคมป์หรือดำน้ำนะแม่นะ ที่